สุขสบายดีพี่น้องจ้าสบายดีพี่น้องปองไปเบิร์ดทุกคน
สบายดีสบายดี หาหน่อไม้เด้อหาหน่อไม้เด้
สบายดีเบ้าๆสาวๆ
อ
ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอนนี่พี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้ไปแกงสวยจ้ะพี่น้อง อยู่ตัวเมืองคือเก่ามื้อนี้บ่ได้เมือบ้านพี่น้องมาลิ้นบ้านบ่าวเจคือเก่าล่ะ ตัวสิปากันหาหน่อไม้ไปแกง
มีอยู่ปะแล้ว
มี มึงทรงเป็นตามีอยู่
พี่ดาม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 าบ้ากู
นี่มาหา
ฉันพูดแล้ว
อยู่สวนหน่อไม้ไผ่บ้านใส่
นี่ไง ป้านนท์อบริสู
อยู่ใส่
มีถึงคุณตัว
ป้าเด่นนอนใหญ่อยู่เนาะศอกเลยฮัน
เน่
ขึ้นเอ่ย
ป้า
<laughs>
เพิ่นเคยเว้าเด้อ
ได้จักแหน่งแล้ว เบิ้ง เอาในหลายแหน่งเติบ
ไปย่างเข้าไปในหุ่นข้างในก็มีสูงด้วยกัน
เราจะมาบนอัน ปลานอจ้ะพี่น้อง นี่พอได้กินอยู่
กูไปหา
<laughs> หักก็ นอนนี่น้อยยามนี้เนาะแบบ ทุบเอาเลยนะพี่น้องบ่ต้องจักต้องอย่างนอให้หาได้จ้ะพี่น้องปาด แต่สำนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะแกงใส่นอถุงตื้มคนบ่พอ
บ่ทุบก็ได้อยู่นะ
มี มักอึน้อยมักบวบ
นอกนั่นในสนไหนจะเดิม
ต้มนอนมันก็ไปต้มก่อนเฮ้ย
แล้วก็มียอดมักบวบจ้ะพี่น้อง
บ่ได้ต้มพร้อมกันแล้วนะ
ไปค้างหม้อแล้วไม่กูดังไฟใส่ละหัน
ยอดมักบวบ
มันมาติด
เข้ามาอะไรแล้วจ้ะพี่น้อง บ่าวเจมันกำลังเฮ็ด ตำข้าวเบื่อ
สบายดี นกกรคนอื่นนะ หนีแล้ว
ปลาข้าวเบื่อกลางครกหนึงมักเป็ดคือสิเพชรบ่ว่าแหละ
ยอดเลย
อันนี้เครื่องแกง
โบจัดเลยนะ
มีตำบักหุ่งพร้อมจ้ะพี่น้องบักหุ่งเหลืองอ้อยๆเป็นตาแซ่บ นี่พี่น้องใส่ยานางเข้าไปเข้มข้นกับน้ำข้าวเบื่อ หม้อฮ้อนแล้วติบ่เฮ้ย ยังบ่ฮ้อนปานนี้หวะ
ลงจ้า
ใส่หมูเย็นเน้นๆนัวๆเน้นๆยั่วๆเว้ากับบ่เคาะแล้วจ้ะ
หมูเยอะ
ป้าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องคนอุดตัวอยู่ น้ำยานาง
ต่อด้วยปลาแดกเลยค่ะ
ข้าวเบื่อยังบ่ได้ใส่หวะ
มิวเข้มไหมวะมิว
ยัง
ปลาแดกนี่
เค็มมันเม็ดก็ฮู้แล้ว
ตัวยัง
ปลาแดกนี่บ่เข้มเฮงหวะ
บ่ได้ยิน
เค็มเค็มเค็มเพิ่งกินก็ฮู้แล้ว
จบไปก่อนเนาะ
ปลาแดกอันตวงมาแล้วจะเค็ม บ่พอค่อยเติม ปลากินปลาแดกพี่น้องหอมเตะดังงุยๆแกงหน่อไม้ใส่กินปลาแดกแบบนี้คักสุด
ทันแล้วบ่
อยู่เฮือนค่อยบ่มีกับปลาแดกเม็ดนะค่อยบอกแม่เขาเฮ็ดให้จักอันอยู่ เบิ่งแต่คนเอ็ดรู้สึกบ่เป็นตากินนี่แหละ
จะพอแต่ละเทื่อเนาะ
<laughs> พอแล้วเฮ้ย
ลูกโดด
ไปจะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง ใส่ลูกโดดไปบักหลาย ใส่อย่างต่อวันนี้เอา อยู่เฮือนครัว
รสดีมันมีบอก
รสดีก็ค่อยแซ่บ
ฮะ
รสดีก็ค่อยแซ่บ
อืม
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายก็หัวโปก
โปกแน่นอน
ไม่อย่างนั้นเกลือ
แม่น
ใส่แดงยังใส่เกลืออยู่วะ
ใส่ก็
บ่เค็มวะ
ลองเบิ่ง เห็นเขากินกับเปียกละ
เอา
เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ตำหุ้งอันนี้
ไม่ไผ่เป็นคนตำมะฮุ่งเฮ้ย
ฮะ
ไม่ไผ่ที่ตำ
ตำ
นี่ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยพอดีแล้วเฮือข้าวเบื่อสุกเลย
บ่มีแมสว่ะ อยากโซหน้าโซ
ใส่เลยเฮ้ยน้อยอันมักบวบมันยังมันเปื่อยแต่มักอึนะ
ส้มนัวเนาะ
เต็มหม้อหนึ่ง หน่อไม้โบราณแต่ว่าเนียนแบบเครื่อง
เน้นผัก เยอะผักเยอะมาก
เขาจะมักผักกันเดี๋ยวค่อยว่าแล้วผักนะยังไม่ใส่ตีผักอันนะ ล้นหม้อ
มีโยใหญ่สุดนี่ ใหญ่สุดแล้ว
ล้นหม้อค่อยว่านะ
หลังไม่
ผักอัน ยอดมะเอือยังบ่ใส่ตี
ยังบัตรสุดท้าย กับชะอม เอ้า
หม้อน้อยโพดเขาว่านะใส่น้ำหลายโพดบอกจาก
ตำบักหุ่ง
อันนี้แผนกตำกำลังตำ
ใส่เลยครับ
เผ็ดๆหรือเปล่า
อันนี้แกงนอกกับเผ็ดกับเผ็ดเนี่ย
เอ็ดเผ็ดหลายตอมคนละอุกอังแกงนอกกับเผ็ดบ่เผ็ด เอ็ดพอดีกินนั่นแหละเผ็ดจักหน่อย
ส้มผักเข้ามาไหมโบ
เอาน้ำปูมา
น้ำปูอยู่ใส่
ใส่กะปิ ใส่หลาย
โบน้ำปูมาโบ
บ่มืด
ใส่มะกอกพร้อมเนาะ
มันบ่มืด
บ่ ก็ว่าตามเมื่อวานก็แซ่บๆอยู่นะ
มาเมื่อคืนนี้ เซ่อันนั้นหลายโพดโมโยโตะหลายโพด
มันแกงนอกอันนี้โบทำปูสั้น
แต่ว่า
ว้าวเมื่อคืนนี้จะเป็นหนวดปากกะหลาย
วันนี้มีแต่นั่นเลย มีแต่แผนกให้กิน <laughs> มักเล่นยั่วๆ
ประมาณ
ประมาณ4-5ประมาณ7-8หน่วยนี่บ่
ประมาณนั้น
มักเล่นยั่วๆมักนาวยั่วๆป๊าด น้ำลายไหลจวดๆ หันซิมแล้วซิมอีกซิมน้ำแห้งหมดเลย <laughs> ซิมจนน้ำแห้งมันจัง
ไปแก้ว
<laughs> หนีก็บ่ทัน
เดี๋ยวจะลุกลง
ป๊าดเบิ่งน้ำมะกอกนะ
โอ้ตาย ไปปอกมันไปปอกมัน
บอกเขาไปเก็บ
มันคือเรื่องมันกิน
เขาไปเก็บนะมันยังมันยากเกิน
นางเสือดาวอะมันกิน
ไปเลยครับ
นางเสือดาว
ซื้อเกี๊ยวไปเลยครับ
เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเหลือแต่เอาอันมะฮุ่งลงแล้วบัดนี้ ถ้าแกงหน่อไม้ซุปค่อยเอาลง
โอ้ยตาย
ใส่ผักลงไป
โอ้
ล้นหม้อแน่นอน
ชื่อเขาส้มมันหนักกันยัง
ล้นหม้อแน่นอน
มนนะ
อีมดไอ้จัง
แม่มันมาพึ่งซะอยู่นี่เออด่าจนเขาเออ
ดา
ดาวที่หน้ามาจิ้มเลยกูกระขวดก็ได้ละ
ดาบอกต้องใส่
บ่ได้ด่ากูได้
เฮ้ย ล้น
ล้นสว่าแล้วล้น
ดาใส่
เอาไปใจเย็นมันจะยุบลงเองนะผักนะ
ใส่มันมือใส่อยู่มันใส่เลยดิใส่อยู่บ่
น้ำผักจะออกอีกนะ
เผ็ดนี่เนาะ
บักไฟอีกแล้วมันก็เถียงคืนยังง่าย
คนละมักผักนี่ก่อน
แม่อีบนอันนี้แม่อีบนมาจอดอยู่อันห้องมันซัก
เลย
ย้อนมาอื้อแห้งแซ่บนะมันหวานนิดนึง
เฮ็ดบ่เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเป็น
มาอึวะ
บ่มักอื้อค่อยบ่ค่อยมักปานใดเขามักอัน
มานำหา
ยอดมันนี้
มานำหาอีมนกูกับบักเอกกับพอดีกระแลดมามาเลยโทรหามัน
แซ่บเลยหั่น
นางพัดยูเงินอีติ๊งน้อยโทรนะฮะ
ทายสุกเอาสะอมใส่พี่น้องแล้วก็ปรุง
ปึงซะเลย
เด้ล้นล้นล้น ล้น
ล้นมาก
แล้วเป็นตาแซ่บบ่ตำบักหุ่ง มีส้มผัก
กินข้าวอ่ะ
เข้า
บอกมี
ทอดปลาแห้งแล้วก็แกงหน่อไม้
ต้องเอิญเขาฮู้ตั้งห้า
หมอเข้าเลย
ใส่ผักยั่ว
เขาฮู้แล้วเขา
นี่เข้าที่เข้านะ
ๆแซ่บๆจ้ะ
เขาฮู้แล้ว
ตอนนี้กำลังวุ่นวายตักข้าวตักน้ำอยู่
มาเด้อค่ะ
พะแยกแจกเข้านะแจกดีๆนะแม่
มามามาโอ้ยเนาะ
จัดแจงจัดแจง
พ่อบอกแก้ว
มิวก้อนเอื้อนน้อยเดียวก็ได้
สูน้ำมันหมูไม่ใช่ปะ
มิวไปก้อนมิว
อ่า
กินซุมกินแซวยามเที่ยงตอนสวยๆ
ข้าวเหนียวอะ
เจ้าบะแม่เอื้อย ของไอ้แก้วเดี๋ยว
เด้อเด้อโอ้ยน้องกะ
แมงวันหลาย
5,000
มีคนกินน้ำหลาย
มาเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีไหมสบายดี
ก่อน
สวัสดีไหม
โอ้ย
ปั๊บปั๊บ
นี่ก่อนบอกเลย
เอาพวกเขาแม่เพิ่น
กำลังเป็นตะแพงจ้ะพี่น้อง
ไอ้เราก็
โอ้ยเนาะ
ใจ
โอ้นี่ก็เลยจานโอ้ยอีโบฮะ
หมดใจกูหงหลายละ
เขาเรียกว่าอะไรกินอะไรได้
สองสาม
กินอะไรได้
คือหลายบ่ได้มาสิยิ้มสิ
หวาน
นี่
ไม่หยัง
ในบ้าน อ้ายกูคือ
คนละบักหวานก็ส้มๆหวานๆแซ่บ
ส้มเหรอ
นี่เดี๋ยวไปไปไป
ส้มๆมันหวานแต่จางนะฮัน
เออเอาวาง
สีไปตากินเนาะ
เอาตัวนี้ก่อนเอาแม่เขาหนาเบิ้งนะแม่
ตายไอ้แบบ
เบิ้งก่อนเบิ้งก่อน
ผู้บ่าวค่อยจุอย่าไปหาไอ้แก้วด้วยผู้บ่าวค่อยเข้านี่ดู
นี่ นี่ ยับมันทำไมอะไร
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยูไปไหมยูไปไหม
ยับมันให้เขาเราแม่เลย
กินกล้ามให้ได้บ่ได้พุ่ง อยู่ทะเลทราย
สบายดีพี่น้องอีกทีหนึงก็จ้ามาจากพี่น้องยั่วๆอาหารสวยอาหารเที่ยง
โอ้ยอย่าเฮ็ด
กินซุมกินแซวหาว่าเพื่อนคนจะมานี้นะ
ไอ้เตี้ยมาแม่มดเข้าแม่
อืม
ไอ้แก้วยับเอาพี่เตี้ยแน่ มาได้ตำหุ่งนี่
โอ้ยกินแกงนอนนอนนอนถุงนะถึงเข้ามา
ให้แก้ว
ตำหุ่งแกงนอ
แก้ว
พักหน้าข้าวเจ้าไอ้เตี้ยข้าวเจ้าไอ้หม้อไอ้
มีแต่บ่วงนะบ่วงหมดแล้ว
แก้วใครให้
เตี้ย
แสง
เอ้าเก่งกันนะ
แสงสีอ่ะ
มันมาตีอยู่นี่มา
เออเอาแสงว่า
อืม
มีบ่วงบ้องเรากินบ่มีบ่วง
พี่บ้าพี่ละเพิ่นมาเนี่ย
ลุกดูลุกดู
ลงมวย
พี่บ้าพี่ละเพิ่นมาเนี่ยค่ะ
โอ้โห
จะตีลูกเพิ่น
สีสี
ลูกกูไปนำบ่
ค้านเบิ้งก็หาย
ลูกกูไปตลาดน้ำที่
จะกินมันเลย
ลูกไปตลาดน้ำจะหายจี
แกะให้เดี๋ยวค่อยปลุกใหม่
บ่เอาก็ได้กินแกงนอนลาอิ่มแล้วแล้ว
เอาแน่ไหม
มีแต่นี้ก่อน
นอน
เออเอาธรรมดาธรรมดา
เอ อ
ได้แล้วครับ
ที่เราธรรมดา
พอแล้วไอ้เตี้ยบอดอกที่กินนอแกงนอนนี่ ว่าแม่นอีเขียวบอกคุณว่าไหนให้ไอ้เขียวให้
ยำให้ กูค้านเบิ้ง
หากระซักเครื่องไปส่งสามจุเมื่อกี้นี่
กูค้านเบิ้งก็ไปเรื่อยหลังบ้านเอาเทเอาไว้ยำสกอร์แล้ว
สงสัยลูกจะไปตลาดน้ำ
แนวเดียว พอ
บัดเลย
อ่ะ
อ้าว
มือเหรอ
จะเจ็บบ้า
ไปกินค่อยกินแซ่บเย็นหน่อยเจ้า
แซ่บ
มาเลยมาเลย
ธรรมดาเพิ่นบ่ตีมันดอก
อืม
สายมันบ่ไปนำ
ไปดูท้อน
นี่เอาไปหน่อยเดียว
เราคือสิเหมือนอันนั้นแน่แหละ
พี่น้องเอ้ย
อืม
เขามานอน อยู่เถียงครับเฟือกันปันงูอยู่
เมื่อคืนนี้มันไผแน่มานอนมีเห็นอยู่เห็นรถ
เขียวกับบ้า
หลายคนกลายไปเขาก็ว้าว
ใช่ค่ะว่า
เพราะว่าเบิดบ้านเมืองเขาว่าเมื่อไร
ใช่ไหมคะว่ามันเพิ่มไม่เพิ่มกัน
หลายเทื่อเราก็เขาเฮ็ดอยู่นี่แต่เออสอนอยู่
เขาก็ฮู้อยู่
เออสอนอยู่หันเราก็เว้าเพื่อนเราอย่ามาเฮ็ดอีก
แต่ว่าลูกเจ้า
ที่เจรจาภายหลัง ผัวเขาได้ไม่ลงทุน
นี่บักอาลียังไว้มิวแล้ว
ด่าเขาบ่ลบเขาบ่ยุ่ง
น้องมาครับ
ผัวเขาจ้าเรื่อง
อีดำอี ดำเอามาบอกเขา
อ่ะกระบังกล้องมัน
ว่ามือยามคนนึงเมื่อคืนนี้นี่
บ่บางดอก
ทำมาอยู่อ่ะ
บ่มีบ่บ่
ว้าคำใหญ่ๆ
ครับผม
แมงวันก็มาญาติกินเว้ย
แม่พี่น้องเอ้ย
หอมประเดะ
แมน
ไปแซ่บแซ่บ แม่ทำเอง
แซ่บนะ นะพอดีนะ
อืมอ่ะสักหน่วย
ใช่ไหมครับ
อันผู้บ่าว
แม่เพิ่นทำเอง
เชื่อแล้วครับ
ผู้บ่าวเจียวใส่
ไผ่
เมียบอลเด้อ
ตั้งแต่มื้อคืนเนาะมาเนี่ยเนาะต้นเถื่อ
สามมื้อละ
ข้างนุ่งอีเมลอีเจตนเอาข้างนุ่งเจ็ดนุ่ง
เออบุบ้ามือเออเฮาก็
ฮาวเลยฮาวว่า เช็ดนอกขนาดนั้นเบิ่งหัน
เอาอีตุดคุณ
แซ่บแฮง
มันก็บ่เมื่อว่าบางมันเมื่อแล้ว
มาเด้อแซ่บได้กินไม่ได้กินก็เอื้อนคือเก้าหั่นล่ะ
หาชอบแต่บักลิ่ง
ก็ถามว่าอันซ้อนพ่อแม่จะโทรนำเนาะ
อืม
มาว่าบ่
อืม
ที่ลึกเนอะ
บ่แท้
เด็กนอนนี่
เอามาคืนที่เสียก็พามาแล้วก็พาไปกินปิ้งกินแกก็พาไป
หน่อไม้เนี่ยก็เป็นหน่อไม้ปนเลยนะมีหน่อถงมีหน่อสด
ว่าเพิ่นว่าอีเขียวกันโตจนว่าเมื่อยเฮ็ดน้ำจนฟ้อยแล้วเนาะ
หมักบวบหมักเออ
อืม
เมื่อย ลูกสาวเดียวก็บ่เป็นแล้ว
นี่คือทยอยสาวเดียวนะ
เราแล้วก็ลูกสาวเดียวจักจะเป็นเดียวเลย
ผัวในผัวนั้น
อีพุด อีมุก
ชอบกินข้าวกันหมดเลย
มันขึ้นกับโม่
กินข้าวกับแมงวันอยากกินจ้ะพี่น้อง ถ้าจะได้ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้เด้อ
รอดูสูรอดู
สุดท้ายกลับคำว่าสบายดี